กศน.ตำบลหนองตอกแป้น ขอรายงานผลการดำเนินงาน ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานของนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาดดังนี้ กศน.ตำบลหนองตอกแป้น มีบุคลากรจำนวน สาม คนคือ หนึ่ง นางออนอุมาแสงเมคิน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สอง นางบุษบาพานประดิษฐ์ ครูกศน.ตำบล สาม นายวสันต์ชนะการ ครูกศน.ตำบล การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จัดการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่เจ็ด การทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดแปด กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการปฐมนิเทศประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการเรียนรู้สมุนไพรต้านภัยโควิด สองพันสิบเก้า สำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้สู่ยุคดิจิทัลสำหรับนักศึกษากศน.โครงการส่งเสริมการเรียนรู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำหรับนักศึกษากศน.โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิงสำหรับนักศึกษากศน.โครงการติวเข้มเพื่อเพิ่มพูนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษากศน.การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตต้านภัยโควิด สองพันสิบเก้า การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า การศึกษาเพื่อเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสวนครัวพอเพียงสู้ภัยโควิด สิบเก้า การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มอาชีพสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การทำน้ำยาล้างจาน การแปรรูปสมุนไพรขมิ้นชัน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ ห้าสิบ ชั่วโมง วิชาการปลูกพืชผักอินทรีย์ไร้สาร การศึกษาตามอัธยาศัย นำนักศึกษาเข้าร่วมอบรมโครงการประชุมชี้แจง การดำเนินงานอาสาสมัครกศนตำบล สู่การจัดการศึกษาตลอดชีวิต โดยสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Google Meet โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิด นำหนังสือลงหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน งานนโยบาย เข้าร่วมอบรมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ในรูปแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตในสี่มิติ รุ่นที่ หก ในรูปแบบออนไลน์ โครงการอบรมภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการท่องเที่ยว เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทานสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับวิทยากรแกนนำระดับอำเภอ ครูขอ และระดับตำบล ครูคอ งานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมประชุมกับผู้นำชุมชนทั้ง สิบ หมู่บ้าน ร่วมในพิธีเปิดงานมหกรรม วันอสมแห่งชาติ อำเภอยางตลาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย โดยศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล สสปชต และเครือข่ายระดับจังหวัด ณ ห้องทศพรโรงแรมริมปาว งานที่ได้รับมอบหมาย ประเมินกศนตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม กิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน กิจกรรมที่หนึ่ง การประกวดชุมชนจิตอาสา กิจกรรมที่สอง การคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา กศนตำบลหนองตอกแป้น ขอบคุณและสวัสดีค่ะ